สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินซอยจุ๊เนื้อสดๆ กันเลยจ้า มื้อนี้มากินซอยจุ๊นำกันจ้าพี่น้อง เบิ่งผ้าขี้ริ้วตอนใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะ ตับหย่อนจ้า ตับหย่อน คันแทนานะคะ อันนี้เสือร้องไห้สวยๆ เลยจ้าพี่น้อง เสือร้องไห้ มาลุยๆ กันจ้าพี่น้อง โอ้ย คำแรกก็อยากซิมตอน ซอยคาเขียงกินกันเลยจ้า ซิมแจ่วจักหน่อยนะเด้อพี่น้องจ้า ซิมแจ่วก่อน แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า คือฝนสิตกนี่ล่ะมื้อนี้ มันตกแล้วเหมือนมันจะตกอีกนะจ๊ะ วันนี้ตับหย่อนนะคะ ได้ตับหย่อนเลยพี่น้อง วันนี้สั่งเขียงสมบูรณ์นะคะ วันนี้สั่งเขียงเนื้อสมบูรณ์ เบิ่งเพิ่นให้ตับหย่อนมาแต่แซ่บค่ะ ตอนนี้เนื้อเขียงสมบูรณ์โลละ 260 เด้อจ้าพี่น้องจ้า เขียงเนื้อสมบูรณ์ เนื้อสดๆ เลยค่ะ ทุกวันอังคารและวันศุกร์เพิ่นจะมาขายอยู่หน้าร้านเจ๊สอนบ้านหนองกุงทับม้าค่ะ มึง ตอนนี้จั่วๆ เบิ่งก่อนนะคะพี่น้อง จั่วๆ ก่อนเด้อ มันสิหยำขาดบ่น้อ ตับสดๆ ตับหย่อนนะคะ บอกเลยพี่น้อง สดแฮง สดแฮงจ้ะ สดแฮง สดแฮง สั่งบอกว่า เอารวมๆ มาให้แหน่เด้อ อยากซอยจุ๊ว่าซั่น ลาวก็จัดมาให้เต็มที่เลยจ้า เขียงเนื้อสมบูรณ์จ้า 260 บาท โลละ 260 เด้อพี่น้อง เบิ่ง อันนี้เขาฮ้องเสือร้องไห้บ่ ซดเอาดีกว่า พันตับกันนะ พันตับตอนใหญ่ๆ ผู้ใดบ่กินดิบกะ ขออภัย ขออภัยมา ณ ที่นี้เด้อ ผู้ใดบ่กินดิบกะ คันอยากกะซื้อมาลวกเด้อพี่น้อง ซื้อมาลวกเฮ็ดแจ่วขมๆ กินกะแซ่บคือกันจ้า เอา นี่ล่ะเขาฮ้องผ้าขี้ริ้วพันตับ รอดบ่รอดกะถ้าเบิ่งเอาพี่น้อง